ยสาราลัง โปรดช่วยเมตตา วิญญาณรักข้าหลงลืมรัง ค่ำคืนหนาวเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างจืดเพียงน้ำค้างคลุมทางกาย อยากฝากลำนำที่พังจากจิตให้ยอดที่รักแทนปากจุมพิษกลั่นจากชีวิตสักนิดคนงาม โบกโบยความฝันการลมพาสั่งฝากฟ้าครามลำของจ้าฟังข้าขับขาน เลิฟสาวอีสาน เปรียบปานหัวใจ
พี่ตึงเพลงเดียวเหรอมีอีกเปล่า พี่ผมว่าพี่พี่ตึง
ได้เลยได้เลย
หัวหน้าสารโรจน์
ผลเอานะอยู่ใส่อยู่ใส่ Come on baby ไล่ไฟไฟเด้อ เย่
หัวหน้าสารโรจน์อยู่ไหนเชิญขึ้นมาซะดีๆเป็นภารกิจที่เราจะต้องร่วมกันสะสาง เมื่อลงเรือลำเดียวกันแล้ว เธอจะต้อง ไปให้ถึงที่สุดไม่ว่าจะล่มหรือ
ยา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  ยาหัวยอเราะ
ท่านผู้มีเกียรติครับนี่คือแม่งานใหญ่ของเรานะครับ
โอเค ก็ได้ ถ้า ความสุขของหัวหน้า เป็น ความรักของผม
ท่าน
บอกหน่อยเถิดนะเถิดนะคนดี
คง น่ะ
หน้าตาอย่างนี้ น้องพี่เรียนอยู่ชั้นใด หากทายไม่ผิด คิดว่าอยู่ม.ปลาย แต่งตัวยั่วยวนเชิดชาย เกิดใครในสูตรการค้า จาก บอกพี่หน่อยนะหน่อยนะหน้ามน พี่ยังสับสน คนในวัยเรียนเพียงไกล ครูเตยไม่มา น้องยาโดดล่มหรือไร พลาดพลั้งน้องพี่คงได้ เสียใจเมื่อสายเกินการ ผู้หญิงเปรียบเป็นเช่นอย่างดอกไม้ สีสันมากมายเฉิดฉายประทินกลิ่นหอม บ้านสวยแต่สีดูดีๆไม่น่าทำน้อมสวยแค่รูปแต่จูบไม่หอมผู้คนดมดอมแล้วเลยเปลี่ยนไป ฟังพี่หน่อยนะหน่อยนะคนงาม พี่อยากจะหามนงรามอย่าทำเกินพอ หลงแสงสีเสียงสำเนียงเพียงสิ่งลวงล้อ พลาดพลั้งน้องพี่แม่พ่อที่เฝ้ารอก็จะใสเจีย รักมาก ผู้หญิงเปรียบเป็นเช่นดังดอกไม้ สีสันมากมายเจิดฉายประทินกลิ่นหอม บ้านสวยสีดูดีๆไม่น่าทำนองสวยแค่รูปแต่จูบไม่หอมผู้คนดมดอมแล้วเลยเปลี่ยนไปเลย ฟังเพลงหน่อยนะหน่อยนะคนงาม อยากจะห้ามนงรามอย่าทำ สีสี สำเนียงเพียงสิ่งลวงล้อ พลาดพลั้งน้องพี่แม่พ่อที่เฝ้ารอก็จะเสีย
พี่ตึงครับพี่ตึงครับผมฟังเพลง พี่กับหัวหน้าสารโรจน์แล้วผมอยากจะขอสักเพลงนะครับ
เรียนเชิญครับผม
อยากเป็น ขอเรียนเชิญครับ เป็นแบบเป็นการเป็นการสักเพลงเดียวก็ยังดีนะครับแล้วพี่ตึงต้องเล่นกีตาร์ด้วย
ถึงว่าดิ
อ่า
ลิงเขาใหญ่หายหมดเลย
ทั่ว ทั่วโคราชเป็นพยานนะทำไมถึงมาอยู่เขาใหญ่เนี่ย
หัวหน้าสาโรจน์ครับ พูดน้อยต่อยหนักนะครับ เขาเรียกว่าคนพูดน้อยทำงานเยอะครับคือผู้นี้ครับ
นี่ตัวนี้ครับ
มันจะมีอะไรเกิดขึ้นในเมื่อคุณสาโรจน์กับคุณไร้สาระมาเจอกันครับ ผมยังงงอยู่ฮะเนี่ยจะได้เรื่องไหมเนี่ย
ขอบพระคุณครับ ท่านอบตท่านพี่สมชายครับผม ขออนุญาตนะฮะ out of control เด
นี่แหละครับก็เรียกว่าสองผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาใหญ่นะครับ
ข้อผิดพลาดทั้งหมด
จงให้คุณสาโรจน์
ผม
ไม่รับหรือไง
ครับ ช่วยช่วยกันหน่อยครับ
ยังไงอะยังไงพี่เอาไงดีนี่ผมเล่นตลกได้วันนี้ไม่เล่นดนตรีแล้วนะเนี่ย พี่เอาไงผมก็บอกมาเลย
จะเอาจามหรือจื้อ
สนธยา ลา ฟ้า สวง ก็มืดมัว เลือนรางร่างสีสัน ดูเอากับเพลงในห่วงวังเวง เราบรรเลงจากจีวัน จะกล่อมขวัญ มิ่งมิตร ให้นิทรา ประกายดาวพราวแสงแห่งความหวัง กระซิบ สั่ง เพื่อนด้วยว่าข้าคิดถึง ฝากดวงใจ ด้วยอะไร ในราตรี ที่มืดซึ่ง จะรินรสหวานจากรวงพึ่งไปฝากเธอ หลับเถิดขวัญตา ขวัญจาจงพักก่อน หยุดหลับนอนฟังคำพรรณนา เส้นทางบินแต่หนเรา เจ้าเหินเรา เลยผ่าน มา ก็ใช่ ว่าจะรามร้างลืมเลือนไกล ฝันเถิดฝันไป ฝันใน ความใฝ่ฝัน ด้วยวันวานคือบท เรียนอันกว้างไกล ช่อซ่อนกลิ่น ขาวสะอาดจะเผยกลิ่น โชยกลิ่นไกล หอมอ่อนไอ เย็นชื่นคืนผวัง รัตติกาลในฝันของเธอ จงสวัย กระจ่างใส ดังดาวเหนือในลมหนาว จำรัดแสงกลางภูผา เด่นสกาวสู่พ้นไกล สนิทนิ่ง ดังไม้ใหญ่ บนภูยา จึงเป็นเพลงความฝันมาฝาก เก็บตกจากซากสิ่งสูญหายครับ
พี่ตึง พี่ตึง ถึงแม้ไม้จะไร้ดอกแต่บ่งบอกถึงความจริงใจนะพี่
จะเอาวิญญาณเก็บไว้ด้วย หลับเถิดขวัญตา ขวัญใจ จงพักผ่อน หยุดหลับนอนฟังคำพรรณนา เส้นทางบิน แต่คน จะเวินร่อน เลยผ่านมา ก็ใจ ว่าจะรามล้างลืมเลือนไกล ฝันเถิ ฝันไป ฝันใน ความใฝ่ฝัน ด้วยแสงจันทร์จะจุ่มพิษ เจ้าสายใจ เส้นทางบิน แต่โอนลอน เจ้าเหินร่อน เลยผ่านไป หอมอ่อนไอ เย็นชื่นคืนผวัง รัตติการในฝันของเธอจงสวัย กระจ่างใส ดังดาวเหนือในลมหนาว จำรัดแสงกลางห่วงหนาวเด่นสกาวสุโพ้นไกล สนิทนิ่ง ดังไม้ใหญ่ บนภูยาง รุ่งที่วา ช่วยนำพา ควันเพื่อนมา อย่า ล่อง ลอย
ครับขอบคุณมากครับ
เพลงแถมไหมเพลงแถม
พี่เมาแล้วไปนอนเลยฮะ
นั่นนั่น อ้าวอ้าว เดี๋ยวเปิดเวที
เบื้องบน เป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นการน้ำใส ตัวฉันมีการน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย อยู่มา ปีแล้วปีเล่า วันเก่าเก่าได้ผ่านเลยไป คืบคลาน เข้าสู่วันใหม่ ลมหายใจยังอบอุ่นในสวง ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันร้อนยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน เบื้องบน เป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงรายบางคนว่าฉันเป็นคนบ้า บางคนก็ว่าสติไม่ค่อยดี บางคนว่าฉันเป็นเช่นนี้เพราะผิดหวังบางสิ่งที่ตั้งใจ ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันร้อน ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืนน้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน เอางี้ละกันจะร้องเพลงคาราวานในในช่วงเวลาที่เปลี่ยนสายกีตาร์นะครับ ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกลจนสุดขอบฟ้า มอบความหวังดังดอกไม้พี สดสวัยอานา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา ดวงตะวันทอแสง มิถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุมป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ดวงตะวันทอแสง มีถอยแรงอับลา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุมป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้ทุก คน
นายผีครับอัศนีพลจันทร์ครับ เดือนเพ็ญครับเดือนเพ็ญ
เอาหนังสือมากลางเลยมา มาเดี๋ยวเล่นทุกเพลงเลยเร็วเอาหนังสือมา
ครับที่ผมบอกไว้นะครับให้พี่ดุกร้องมั่งนะครับผมจะได้พักนะฮะ
เอาเดี๋ยวเราจะแต่งงานกลางป่านะครับ ทรหดจริงๆ นะ ความรักความเข้าใจ ใครจะมีเหมือนฉันบ้าง ร่างอันโดดเดี่ยวลุยมาโดโดไม่ใหญ่โตอย่างใครเขา โหนรถเมล์เรื่อยไป แฟนก็บ่นว่าลำบาก อยากจะขี่เก่งให้มันดูโก้โทจะกินยังไม่มี ความรักเริ่มสุกงอม สู่ถนอมรักไม่จืด ยืดระยะยาวไปอีกหนึ่งหลังถ้าไม่มีไม่แต่งงานถ้าเฮาก็ยังดี ว่าที่เราเช่าเขาอยู่ แถมด้วยเงื่อนไขห้ามมีเมียน้อยถ้าจับได้แม่จะลุย ลำบากอยากเย็นช่างแค้นใจ สาพาไปซื้อรถ second hand ไม่สนใจ สาพาไปซื้อรถ second เพราะว่ารักจริงรักและเข้าใจ อดยังไงก็จะได้ ลำบากอยากเย็นไม่เป็นไร ทำ overtime พ นบ้านจัดสรร เพราะว่ารักจริงรักและเข้าใจ อดยังไงก็จะดาว ความรักคืออะไร ใครตอบได้ช่วยตอบที รักจนหลังงานดอกเบี้ยบ้านเบอะผ่อนทั้งบ้านทั้งรถยนต์ กว่าจะได้แต่งงาน เนียงแทบยาเนื้อแทบยม เธอจึงเห็นใจรักบริสุทธิ์ให้บวชก่อนแล้วค่อยเบียด
มีคนขอเพลงวันนี้พกนะครับอยากให้เชิญปรากฏตัวหน่อยนะครับพี่สีดา มาซะดีๆเธอเป็นคนขอเธอจะต้องปรากฏตัว สมัยนั้นตอนเพลงวันนี้พกออกใหม่ๆนะครับอาจารย์ศรีดาเนี่ยนะครับเป็นครูอยู่ที่อุดรนะครับ ไม่มีใครรู้หรอกว่าใครร้องเพลงวันนี้พกดัง นะครับวันนั้นเป็นงานทุ่งศรีเมืองใช่ไหมพี่พี่เล่าสิ เล่าก็แล้วกัน
อ่าโอเคครับ
เอออ่ะ
กกายครูตึงนะมันเป็นเพื่อนกัน มันเป็นครูด้วยกัน แล้วทีนี้มันมีกรณี ไอ้สิบสี่ตุลา
พูดไม่ได้ไม่ได้ผิดจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนินทายตึงหน่อยตะกี้คันตีน